โรงเรียนนานาชาติ Wellington college กรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนสหศึกษาเอกชน ตามหลักสูตรระบบการศึกษาของประเทศอังกฤษ ที่ได้มีการพัฒนาและปรับใช้ให้เหมาะสมกับสังคมและวัฒนธรรมของไทย รวมถึงประเทศในแถบเอเชีย โดยจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น สาม ช่วงชั้น เริ่มตั้งแต่ระดับก่อนปฐมวัย หรือ Pre-Nursery ไปจนถึงระดับ Senior School หรือระดับมัธยมปลาย ก่อนจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่อไปครับ อ่าอันนี้เป็นชั้นไหนครับ
Pre-nursery ค่ะ ก็เป็นสองขวบครึ่งนะคะ ชั้นเล็กสุดของเราก็
อ๋อ โอ้โห
ส่วนกลางก็จะเป็น play area ที่เป็นส่วนนอกห้องเรียน
อื
แล้วก็มีมีในห้องเรียน
ม
และซึ่งในห้องเรียนก็จะเชื่อมต่อสู่ตรง playground ข้างนอก เพราะฉะนั้นความลื่นไหลในการที่จะ move จากพื้นที่หนึ่งไปพื้นที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะเน้นความสะดวกในการลื่นไหลของของนักเรียนนะคะ
นี่แล้วก็ดูบรรยากาศแบบสวนสนุกน้อยๆเลยนะครับนี่
ค่ะ
อ่ามาห้องนี้ทั้งดูหนังฟังเพลงแสดงคอนเสิร์ต
ก็เป็น concert hall จริงๆ ก็หลาย ๆ ครั้งก็ใช้เป็น assembly ที่ประชุมเวลามีจัด talk จัดสัมมนาหรือประชุมสำคัญสำคัญอะไรเงี้ยนะคะที่มี
อื ม
นักเรียนเข้าเยอะเนี่ยเราก็ใช้สถานที่นี้ นอกจากที่จะใช้เป็นที่แสดงไม่ว่าจะดนตรีหรือว่าละครของนักเรียนนะคะเราก็ใช้หลาย purpose ค่ะ
เอ๊ะนี่ถือว่าต้องเป็นเป็นเป็นนโยบายของเวลลิงตันที่อังกฤษเลยนะครับว่าต้องมี theater ต้องนู่นนี่นั่น
ส่วนใหญ่โรงเรียนที่ complete โรงเรียนที่ดีต้องมีต้องมี theater เพราะมันมีวิชาดราม่าวิชาการแสดงอะไรเหล่านี้เนี่ยต้องมาใช้นั้นเนี่ยหกร้อย
อ๋อ อื มครับ
seat นะคะสำหรับที่นี้แล้วก็พวกม่านหรืออะไรเงี้ยก็ต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นสากลนะคะแต่มีตัว
อืม อืมครับ
safety ที่มากขึ้นกว่าโรงละครปกติ เพราะเด็กใช้
อืมครับ
เพราะเด็กใช้เวลาชักเวลาอะไรอย่างเงี้ยต้องมีความปลอดภัย
อ๋อครับ นอกจากหลักสูตรการเรียนการสอนที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศและการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้แก่นักเรียนทุกคนแล้วโรงเรียนนานาชาติ Wellington college ยังให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับธรรมชาติสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นและเป็นมิตรรวมถึงการให้คุณค่าของความเท่าเทียมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีคุณภาพและมีความสุขครับ โอ้เนี่ยฮะมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติโอ้รู้สึกพื้นที่สีเขียวเยอะมากเลยนะครับอันนี้เป็นนโยบายหลักเลยครับ
ค่ะ ใช่ ตั้งใจเลยตั้งแต่ day one ที่ทำโรงเรียนเนี้ยก็รู้สึกว่าอยากได้โรงเรียนที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆอ่ะคือเราอยู่ในกรุงเทพนะคะยิ่งครอบครัวที่อยู่ในใจกลางกรุงเทพเนี่ยมันมีแต่ตึกทั้งนั้นเลยเพราะก็เลยคิดว่าเด็กที่มันโตขึ้นมาใน environment ที่มันมีสีเขียวเนี่ยมันจะมีคุณภาพชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะกับเด็กที่โตมากับตึกทั้งนั้นเลยก็เลยคิดว่าโรงเรียนนี้ต้องเป็นโรงเรียนที่มีต้นไม้ให้มากๆมีพื้นที่สีเขียวเยอะๆค่ะ
อ๋อโอ้งั้นมันมีผลต่อจิตใจของเด็กเลยนะ
นะคะเขาคิดว่าเขาอยู่แปด
อ๋อ
ชั่วโมงกฤษณาคิดดูว่าเขาอยู่ในห้องเรียนในอาคารเนี่ยเวลาเวลาเบรกเวลาอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมาได้ได้อากาศแบบนี้อยู่ในพื้นที่สีเขียวคือมันเปลี่ยนบรรยากาศนะทำให้เด็กมันจดจำสิ่งที่เขาได้เรียนรู้อะไรที่จำเจเนี่ยมันไม่เกิดการจดจำแล้วมันไม่เกิดแรงบันดาลใจเพราะคิดว่าพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ส่วนหนึ่งนะ
อืม อ๋อเออ ใช่ใช่ อืม อ๋อนี่ก็เข้ามาอีกอาคารนึงนี่เป็นอาคารอะไรครับดรครับ
เป็นอาคารสำหรับ Senior School ค่ะสำหรับเด็กโตนะคะซึ่งเป็นอาคารแรกจริงๆเรามีอาคารเด็กโตเนี่ยอยู่ใน plan สองอาคารอันนี้เป็นอาคารแรกอาคารที่สองเนี่ยกำลังจะกำลังจะเริ่มก่อสร้างแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ก็ถือว่าเป็นอาคารส่วนต่อขยายความฝันแน่นะในการที่จะนำพาโรงเรียนนานาชาติเวลลิงตันไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้
ค่ะค่ะ ค่ะ เป็นเป้าหมายที่วางเอาไว้
เอ๊ะดรแพรครับถามหน่อยครับว่าจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจที่ทำให้ก่อตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมาเนี่ยคืออะไรครับ
คือพอทำงานอยู่ในสถาบันการศึกษาเพราะฉะนั้นเป็นงานที่เราคุ้นชินอยู่แล้วค่ะคุณกฤษณะแล้วก็จริงๆแล้วเอาแบบไม่ใช่ sugar coat เลยนะเอาจริงๆเลยคือเพราะอยากก่อตั้งโรงเรียนด้วยตัวเองคือที่ผ่านมาคือเราทำอยู่ในมหาวิทยาลัยที่คุณตาก่อตั้งใช่ไหมแล้วการเรียนการสอนยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปเยอะโรงเรียนรูปแบบใหม่ๆมันพัฒนาไปเยอะเพราะก็รู้สึกว่าเอออยากได้โรงเรียนที่อยู่ในในความคิดที่เราคิดว่าเราอยากได้โรงเรียนแบบนี้รูปลักษณ์แบบนี้อารมณ์แบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสแล้วก็ตลาดเองเนี่ยคนไทยคุณพ่อคุณแม่คนไทยเนี่ยต้องการที่จะส่งลูกไปโรงเรียนนานาชาติค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเขามีทางเลือกถ้าเขามีเงินเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสของแพรวในการตลาดมีและแพรวคิดว่าพอที่จะมีความรู้ความสามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้
ครับ อืม ครับ แล้วมันยากไหมฮะเวลาสร้างโรงเรียนนานาชาติขนาดนี้ขึ้นมาได้เนี่ยฮะ
มันก็จิ๊กซอว์หลายส่วนอยู่นะคะคืออย่างแรกเราต้องมีที่ก่อน
อื
มีที่ก่อนที่จะไปที่จะไปนำเสนอโรงเรียนที่ดังๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรา
ม ครับ
เราต้องมีโปรเจกต์ที่ดีก่อน
อื
เราคิดว่าตลาดเรามีแล้วแต่ว่าโปรเจกต์ที่ดีคือโรงเรียนเนี่ย
ม
area สำคัญแล้วเรามีประสบการณ์ทำงานทางด้านนี้ไหมเนี่ยว่าเขาจะให้
อืม
license เราเขาก็ต้องทำ due diligence เราเป็นเรื่องเป็นราวว่าเป็นใครมาจากไหนเคยมีประสบการณ์การทำงานด้านนี้มายาวนานขนาดไหนการพัฒนาโรงเรียนที่ไปสู่ฝันเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบปีมันไม่ใช่แบบว่าเราใช้เวลา
อ๋อ ครับ อืม
สองสาม ปีสร้างคอนโดแล้วขายแล้วจบอย่างเงี้ยแต่ว่าการทำโรงเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต่อเนื่องแล้วก็มันมีต้องต้องใส่ใจแล้วก็ยึดมั่นเป้าหมายเป็นเวลาอันยาวนาน